วงจรปิดจับภาพชายที่แต่งกายคล้ายพระเนี่ยนะครับอย่างที่บอก โดยสารมากับรถกระบะสีบรอนซ์เงิน แล้วก็มาเดินนะตามชุมชนเรี่ยไรเงินชาวบ้านนะแล้วก็บางทีก็ได้สิ่งของอะไรต่างๆไปด้วยนะครับชาวบ้านเขาก็ทำบุญใช่ไหมด้วยอาหารน้ำดื่มอะไรต่างๆนะก็บางทีให้ปัจจัยด้วยแต่ดูเหมือนจะเน้นปัจจัยเป็นหลักนะเพราะว่าจุดที่แกมาเดินอยู่เนี่ยนะครับก็จะเป็นบริเวณตลาดสดชุมชนนะที่คนอยู่กันเยอะๆในพื้นที่อำเภอกุดบากจังหวัดสกลนคร แล้วจะอ้างนะมาบอกกับชาวบ้านว่าเป็นพระมาจากวัดบ้านยางโล้นอำเภอภูพานและเดี๋ยวที่หมู่บ้านยางโล้นเนี่ยจะมีการจัดงานทำบุญใหญ่มาบอกบุญให้ชาวบ้านเนี่ยร่วมกันบริจาคทำบุญนะครับนะชาวบ้านก็เกรงว่าจะเป็นมิจฉาชีพอยากจะให้เจ้าหน้าที่เนี่ยช่วยตรวจสอบหน่อย มีเจ้าของร้านค้าในชุมชนบอกว่าตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับมาถึงก็ยังถวายน้ำดื่มแต่มาทราบทีหลังว่ามีร้านค้าหลายร้านถูกพระรูปนี้ ตระเวนมาขอรับบริจาคเช่นเดียวกัน
ค่ะ
ก็เลยเริ่มเอะใจแล้วว่าใช่ไหมมิจฉาชีพหรือเปล่า